สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Unpack แกะลอง and Friends เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะเรามาในธีมสีสันสดใสนะคะ เนื่องจากว่าหน้าร้อนที่มาถึงแล้วนั้น ใกล้ๆกำลังจะผ่านพ้นไปกลายเป็นหน้าฝนซะแล้วนะคะ ก็คือมันก็อยู่แถวๆนี้แหละ แต่ก็เอาเป็นว่าความสดใสนะคะ ความแดดความทะเลอะไรก็มานะคะ ช่วงนี้ค่ะ เลยอยากนำเสนอ Product ที่มีความสนุกสดใสน่ารักนะคะ เหมาะกับช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นก็คือ etude Dear My Glass Tinting Lips Talk ทั้ง ยี่สิบ สีแล้วก็ ยี่สิบ เคสเลยค่ะ
You no longer feel good. Romanticize, romanticize.
และสำหรับ and Friend ที่จะมาช่วยเราแกะลองในวันนี้นะคะ ก็เป็นสาวที่มีความเกาหลีตั้งแต่ชื่อมาเลยค่ะ น้องอีฟออนนี่เยปอค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาพูดถึงเด็กๆที่อยู่ข้างหน้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวแอบถามก่อนว่าเคยใช้ลิปของ อีทูดี้ มาไหม
ตัวลิปจะยังไม่เคยจะเคยใช้แต่เป็นพวกแป้งรองพื้นอย่างเงี้ย
นี่เป็นคนที่น้อยมากในโลกเลยนะที่ไม่เคยใช้ลิป อีทูดี้ อย่างน้อยต้องเป็นคนที่แบบว่าอาจจะต้องเคยผ่าน tint มาหรือเปล่า
อาจจะเคยแบบนานตั้งแต่เรียนอย่างเงี้ยค่ะแต่พอจบมา
อ๋อ เพราะว่ามันถือว่าเป็น tint แบรนด์แรกๆนะคะที่เข้ามาเมืองไทย ซึ่งตัวนี้เนี่ยชื่อเต็มๆเขาก็คือ Dear My Lip Glass Tinting Lip Talk อุ้ยยาวมาก มันจะหน้าตาเป็นเป็นลิปแท่งแบบนี้ แล้วก็หัวตาตัดแบบนี้นะคะ ก็คือเขามีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเป็นอีกเนื้อหนึ่ง มันก็จะมีทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ sheer อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือ Tinting Lips Talk หน้าตาเป็น lipstick แต่เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับ lip tint คือถ้าเกิดเราทาแล้วเช็ดออกไปแล้วเนี่ยมันจะยังแบบเหลือ tint อยู่ ซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยไม่ใช่แค่เป็น lip tint ที่อยู่ในรูปแบบ lipstick เท่านั้น แต่ว่าน่าจะเป็นครั้งแรกเลยก็ได้มั้งที่เป็น lipstick ที่มันมีเคสที่แบบเปลี่ยนได้ ยี่สิบ สี ยี่สิบ เคส ทั้งหมดนี้นะคะจะมีโทนสีอะไรบ้าง แล้วก็เนื้อสีเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะลองกันให้ดูไปชมกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ก็เป็นการทา สิบ สีที่รวดเร็วที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าเนื้อลิปนั้นช่างลื่นและทาง่ายเหลือเกิน ไม่เหมือนกับเนื้อลิปต่างๆที่เราเคยลองมา ของอีฟนะคะ ก็คือให้น้องเลือกจาก ห้า สีใน ยี่สิบ สีนะคะ แล้วก็มาลองทาให้ดูของไอก็เช่นเดียวกัน อ่ะเดี๋ยวไปที่อีฟก่อนเลือกสีอะไรบ้างเอ่ย
อีฟจะเลือกเป็นโทนสีแบบว่าเข้มๆหน่อยอะค่ะแต่จะเลือกโทนที่ต่างกันแบบสีส้มน้ำตาลแดงสีม่วงอย่างเงี้ยค่ะพอทาออกมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่เข้มเท่าแบบที่เราเห็นนะมันจะติดแบบเหมือนติดติ้นอย่างเงี้ยค่ะต้องทาถ้าเกิดอยากให้เข้มจริงๆก็คือต้องย้ำลงไปเยอะๆหน่อยอะค่ะ
อ่า อันนี้คือสีม่วง
ใช่
ซึ่งในแท่งนั้นก็เห็นว่าเป็นม่วงที่แบบม่วงน้ำเงิน
ม่วงเข้มเลย
แต่ออกมาก็มีความบานเย็น แล้วเนื้อเนื้อลิปเป็นยังไงบ้าง
ทาแล้วแบบลื่นถ้าเกิดว่าอยากเห็นสีชัดๆอะอีว่ามันต้องทาแบบย้ำๆเลยอะค่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าเออเนี่ยมันเป็นทินต์อ่ะ หนูรู้สึกว่ามันให้ความเป็นทินต์ที่มีความแบบชุ่มฉ่ำอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อ ชุ่มฉ่ำมันแบบทาแล้วก็ไม่แห้งอะค่ะเราทาแล้วเราก็ไม่ต้องทาลิปกลอส
อืม ตอนแรกเรามองจาก ยี่สิบ สีเลยอะเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีสีที่คล้ายๆ ใกล้ๆกันเยอะเลย อย่างเช่น
ใช่
สองสีนี้ใช่ป่ะ เออ ทำไมหนูถึงเลือกสองสีนี้มันดูใกล้กันมากเลยอะ
ตอนที่ดูบางอันมันจะเป็นเหมือนสีที่มันกลอสออกมาติดออกมาค่ะ
ติดชมพูกับติดอ๋อ
มันบางอันมันจะติดทองอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ สมมตินี่คือหนึ่งสี กับนี่คืออีกหนึ่งสี มีความใกล้กันอย่าง
ใช
ไม่รู้จะพูดยัง่ไงนะคะ ตอนแรกมีความคาดหวังไหมว่ามันจะแบบสีเป็นอะไรยังไง
อีฟคิดว่ามันจะเป็นสีแบบว่าคือ
เป็นเนื้อครีมกว่านี้แล้วก็สีชัดกว่านี้แต่ว่าเราเองน่ะมีความรู้อยู่แล้วว่าเนื้อสีมันจะต้องคือคือไม่ได้หมายความว่าคิดว่าของเกาหลีแล้วเนื้อสีมันจะต้องบางนะ
ใช่จะครีมกว่านี้สีชัด
เพราะว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ย อีทูดี้ ก็ทำสีแน่นๆมาเยอะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยพอเราเห็นชื่ออันยาวเหยียดของเขาแล้วมีความว่า tinting lips talk เราก็เออเข้าใจได้แล้วว่าเขาอยากให้มันเป็น tint ที่อยู่ในรูปแบบของ lipstick เพื่อที่จะได้เปลี่ยนปลอกได้อย่างสนุกสนาน ช่างจุดขายเยอะเหลือเกินนะคะ ก็รู้สึกเหมือนอย่างน้องแหละว่าเนื้อมันลื่นมาก แต่ถ้าเป็นสีเข้มเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นเท่าไหร่ สมมติว่าอันนี้นะคะ ซึ่งอันนี้จะเห็นถึงความเป็นทินได้อย่างชัดเจนเห็นไหมมันยังแบบมีความเหลืออยู่อ่ะอันนี้หนูรู้สึกไหมตอนที่เช็ดออก
เหมือนพวกทินใช่ตอนตอนแรกคิดว่าเป็น
เป็นทินที่ตัวเองทามาจากบ้าน
ใช่
เออ นั่นแหละก็คือมันมันมีความแบบทินทินอยู่ ด้วยความที่เห็นว่าน้องเลือกสีเข้มๆไปหมด เราก็เลยคิดว่าเออ งั้นเราก็มาเลือกสีอ่อนมั่ง ซึ่งหนึ่งในสีที่น่าสนใจที่สุดก็คือสีนี้ คืออันเนี้ยพี่ไม่คิดว่ามันจะออกม่วงอยู่แล้ว แต่จริงๆเราคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นอารมณ์แบบลิปเปลี่ยนสี ที่เห็นมันเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ เวลาทาไปปุ๊บ เหมือนมันจะทำปฏิกิริยากับความร้อนในร่างกายอะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นชมพูอ่อนๆเราว่าอันนี้ทาออกมากำลังน่ารัก แม้ว่าเด็กม.ปลายอะไรเงี้ยก็สามารถแบบทาไปโรงเรียนได้เหมือนเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนลิปมันไปในตัว ส่วนในสีของพี่ที่ที่คิดว่าน่าสนใจเนี่ยมีความคิดว่าสีเนี้ยต้องน่ารักมาก แต่ว่าพอทาไปแล้วนะ มันเป็นคราบ คือมันเหมือนกับพอสีมันไม่ชัดเราทากลับไปกลับมา แล้วมันก็แบบมันเป็นคลื่นๆคราบๆนึกออกปะเพราะว่าสีมันมีความเหมือนน้ำมันน้ำมันอยู่เยอะอะแล้วมันก็ไม่เกาะปาก
อ๋อ
เออ แต่ว่าด้วยโทนสีอะน่ารักเนาะ น่ารักแบ๊วๆ สีส้มก็ ก็คล้ายๆกัน ก็คือโอเคอาจจะไม่ได้เป็นคราบเท่ากับสีเมื่อกี้ แต่ว่ามันก็มีความแบบ คือทาอย่างนี้อาจจะไม่เห็น แต่ว่าพอทาบนปากมันจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสม่ำเสมอหรือเปล่าวะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอเราทาแล้วเราซับออกนิดนึง โห มันเป็นสีทินที่แบบน่ารักมากเลยอะ
จะโอเค
อีกสองสีก็คืออันนี้ก็จะเป็นโทนธรรมชาติหน่อยที่เลือกมาก็เราว่าสีเนี้ยก็กันตายเนอะมันออกกลีบบัวนิดนึงก็คือไม่หวานไปแล้วก็ไม่ไม่ได้นิ่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็ออกสุภาพนิดนึงแล้วก็สีสุดท้ายที่คิดว่าน่าจะเป็นสีที่แป่นที่สุดละก็ไม่แป่นเท่าเท่าที่เราเห็นเลยอย่างเงี้ยด้วยความที่มันใสเนอะแต่ว่ามันก็โอเคก็เป็นอีกสีที่แบบดูสนุกแล้วก็ถ้าเกิดว่าซับออกให้มันแบบเป็นทินๆหน่อยมันก็จะเป็นสีละเลื่อละเลื่อที่น่ารักเรามาพูดในส่วนของปลอกกันบ้างหนูคิดว่าเป็นยังไงกับการที่แบบว่าลิปสามารถเปลี่ยนปลอกเองได้
ปอก น่ารักมากหนูว่าแบบถ้าเป็นเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่เองก็เล่นสนุกเลยอะค่ะ
อืม วิธีการนะคะคือเวลาที่เราซื้อมาเขาจะให้เป็นไส้ในมาอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนมีฝาครอบใสๆนิดนึงนะคะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นตัวไส้มีราคาของมันแล้วก็อันนี้ก็เป็นปลอก มาอย่างนี้นะคะสมมุติเราจะซื้อไส้สามสีปลอกสองอันหรือปลอกอันเดียวก็ยังได้ใช่เพราะว่ามันเหมือนกับแบบพอเราจะออกไปข้างนอกปุ๊บอยากจะใส่กระเป๋าก็คือเราก็ฟึบใส่ปลอกข้างล่างก็จะดังคลิกก็ใส่ข้างบนลงไปก็ดัง
ก็ได้ใช่ไหม
แค่นี้นะคะก็คือออกไปได้ วันนี้อยากแบบอยากเปรี้ยวอยากแบบให้แมทกับเสื้อผ้าก็แบบเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันสนุกอะน่ารักแบบน่าให้เป็นของขวัญตอนนี้นะคะเราก็เปิดให้ดูทั้งหมดเลยยี่สิบสีเดี๋ยวจะหาว่าที่บอกว่าสีมันใกล้กันนะคะก็มันใกล้กันจริงๆเธออย่างเช่นแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบติดส้มหรือติดแดงต่างกันจี๊ดเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่สีมันใสแล้วมันก็ไม่ได้ชัดขนาดนั้นมันก็อาจจะแบบต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเราเลยเลือกมาคนละสามสีที่คิดว่าถ้าสาวๆจะซื้อก็อาจจะแนะนำเป็นสีพวกนี้เพราะว่ามันน่าจะใช้ได้หลายโอกาสหรือว่าแบบมีลุคที่แตกต่างกันไปอ่ะของอีฟมีสีไหนบ้าง
อ๋อ ใช่ ใช่ ของอีฟเลือกมาสีแรกก็คือเป็นสีนี้ค่ะเป็นสีโทนม่วง
อันนี้นะคะที่อีฟเลือกมาก็คือเบอร์ พี พี ห้าศูนย์หนึ่ง Purple นั่นเอง
ใช่ค่ะ อีฟว่าพอทาออกไปแล้วมันจะได้แบบสดใสแล้วก็แบบแปลกๆดีค่ะ
อ่าต่อไป
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำตาลเบอร์ บี อาร์ สี่ศูนย์สอง ค่ะ
บี อาร์ ก็คือ brown
ก็คือเป็นตัวนี้ตัวกลาง
มันก็ไม่น้ำตาลมากหรอกเนาะแต่มันมันก็คือมันมีติ่งส้มนิดนึงแต่มันก็ดูแบบดูไม่โดดมาก
ใช่ น่าจะทาได้กับหลายลุคดีแล้วก็สุดท้ายก็เป็นออกโทนสีส้ม โอ อาร์ สองศูนย์หนึ่ง ค่ะคืออันนี้ค่ะเลือกเป็นโทนสีส้มเพราะส่วนใหญ่แบบทางเกาหลีเขาชอบแต่งหน้าโทนส้มก็เลยเลือกสีส้มมาอันนึง
อืม ส่วนของไอ้นะคะแน่นอนว่าสีที่เราเลือกนะคะเป็นสีที่หนึ่งในสีที่คิดว่าน่าสนใจที่สุดนั่นก็คือ จี อาร์ เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะคะสีออกม่วงๆที่มันไม่ม่วงหรอกมันก็ออกมาเป็นโทนสีชมพูอ่อนๆและเรื่อยๆนั่นแหละแล้วว่าสีนี้เด็กๆก็ทาได้พี่เอกก็ทาได้แล้วก็ต่อมาก็คือสีนี้คืออันนี้คือสีที่ทาอยู่เนี่ยแหละอันนี้คือสี
ใช่
โอ อาร์ สองศูนย์สาม จะมีความแบบ คอรัลนิดนึงคือของหนูมันจะสีแบบ
ใช่
ส้มๆแต่ของพี่มันจะแบบมีความติดชมพูไปจี๊ดหนึ่งพอทาแล้วชมพูกว่าในหลอดเนาะสุดท้ายก็คือเป็นสีที่ออกโทนธรรมชาติสักอันหนึ่งนะคะก็คือ
ใช่
พี เค ศูนย์ศูนย์หก มันจะเป็นแบบมันจะมีความกลีบบัวอยู่หน่อยแล้วก็คือไม่ได้หวานไปแล้วก็ไม่ได้แบบแบ๊วหรืออะไรเกินไปนะคะทีนี้ค่ะถึงช่วงเวลาสำคัญก็คือราคาค่ะคือเมื่อกี้พี่บอกไปแล้วว่าเขาขายตัวลิปกับตัวปลอกแยกกันคิดว่าราคาเท่าไหร่
อืม มันจะแยก ตัวลิปน่าจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยตัวปอกน่าจะอยู่ที่ประมาณสามสี่ร้อยอะค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าปลอกแพงกว่านี้
ปอกคือมันเปลี่ยนได้เยอะแล้วมันเอามาสับกับอันอื่นได้เงี้ย
ราคาก็คือตัวลิปนะคะตัวแท่งลิปอย่างเดียวเนี่ยที่มาเป็นแบบนี้พร้อมกับปลอกใสๆก็คือสามร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
อ่ะงั้นให้ถ่ายทีว่าปลอกเท่าไหร่ หนึ่ง
สองร้อยห้าสิบ
ร้อยเจ็ดสิบซึ่งจริงๆมันก็รวมมาเท่ากับใกล้ๆใกล้ๆที่หนูบอกนั่นแหละก็คือรวมมาก็ได้ห้าร้อยยี่สิบบาทอืมใช่ไหมต่อหนึ่งอันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อลิปสองอันแต่ปลอกอันเดียวมันก็ถือว่าลดไปอีกก็คือค่าปลอกก็ก็เอามาเฉลี่ยกันก็ถือว่าดีนะคะก็สนุกดีก็เป็นทางเลือกให้กับคนที่แบบอยากเปลี่ยนปลอกตามอารมณ์มาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดของ Unpack ของเรานะคะก็คือการให้คะแนนนั่นเองนะคะเราจะให้คะแนนความคุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้น่าซื้อนะคะคิดก่อน นี่ก็ลำบากใจนิดนึง โอเคลิปแบบนี้นะคะกับราคาห้าร้อยยี่สิบบาทต่อหนึ่งอัน ห <laughs> นึ่ สองสาม
สี่
อ่าสี่เหมือนกันหักคะแนนอะไร
หักคะแนนตรงมันลื่นไปแล้วเวลาทาแล้วมันต้องย้ำอะค่ะ
หักคะแนนจุดเดียวกันในความลื่นเกินไป และนั่นก็คือ Unpack แกะลองในวันนี้นะคะสำหรับ Product ที่อาจจะไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะคะแต่ว่ามันก็เป็นกิมมิคของเมคอัพที่ทำให้เรารู้สึกเออทาแล้วแบบสนุกขึ้นในการที่เอาเมคอัพนะคะมา match กับแฟชั่นประจำวัน หรือว่าทำให้แบบเด็กๆที่แอบพก lipstick ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยจะแบบรู้สึกเออสนุกขึ้นหรือแบบมีความสุขที่ได้ทาลิปนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะน้องอีฟออนนี่เยปอนะคะขอบคุณค่ะแอบบอกหน่อยซิว่าชื่อออนนี่เยปอแปลว่าอะไรพี่สาวแสนสวยใช่ปะใช่ปะสำหรับสาวๆที่สนใจ Product ของ อีทูดี้ นะคะ หรือว่าเจ้าตัว Tinting Lips Talk อันนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะที่ jeban dot com นะคะใน user reviews นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กลับมาติดตามชม Jeban Unpack แกะลองได้นะคะ ทุกวันหวยออกนั่นก็คือวันที่
หนึ่ง
และ
สิบหกค่ะ
ค่ะ ของทุกๆเดือนนะคะ ทางช่อง YouTube นะคะ ก็คือช่อง Jeban Official นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แหมแต่งตัววัยรุ่นเกาหลีขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวก็ขอไปเดินเล่นแถวมหาลัยฮงอิกอะไรอย่างนี้ก่อน มโนไปก่อนแป๊บนึงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
The glory, now tell me a story. I don't want to hear that you no longer feel good. Romanticize, romanticize.